มาออกกำลังกายกันครับผม ท่าที่หนึ่งครับ เพื่อให้ท้องท้องอืดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าที่สองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบอ้าวท่าที่สามปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ อีกรอบไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอาท่าที่สามท่าที่สามครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ด้านนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เย้ ท่าสุดท้ายแล้วครับท่าที่ห้าครับท่าที่ห้าขาตรงครับขาตรงขาตรงครับ โอ้ย เอ้ยไม่ทำแล้วเหรอไม่ทำแล้วเหรอ ท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายแล้วครับท่าสุดท้ายแล้วครับลูกเอาท่าสุดท้ายก่อนนะโชว์พี่ๆก่อนนะท่าสุดท้ายแล้วแม่จะให้กินนมโอเคไหม เอาไม่เอาแล้วอ่ะ ท่าสุดท้ายยังไม่ได้เลยอ่ะ เอาอ๋ออ๋อท่าสุดท้ายไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอลูกไม่เอาเหรอโอ้ยได้แค่สี่ท่าเองอ่ะ